โรคชราปิดฉากชีวิต ดาวร้ายศิษย์เก่าอุเทนถวาย มีลูกชายเป็นพระเอก สานต่อความฝันของพ่อ จนนาทีสุดท้าย หากพูดถึงดาวร้ายในยุค 60 เรื่อยมาจนถึงยุค 80 ที่เด่นๆคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีอีกท่านหนึ่งก็คือ ไกรครรชิต ฉายาดาวร้ายคางแหลมหนวดดุ แววตาขึงขัง มีผลงานตั้งแต่ปี 2507 ไล่เลียงยาวนานมาจนถึงปี 2530 มากกว่า100เรื่อง และที่ถือเป็นคู่หูดาวร้ายต่างวัย ก็คือเห็นไกรครรชิตเรื่องไหน ก็มักจะเห็นอดีตพระเอกคางบุ๋ม ผู้มาเอาดีทางบทดาวร้าย อย่างอนันต์สัมมาทรัพย์เล่นประกบด้วยแทบทุกเรื่อง ที่ว่าต่างวัยก็เพราะว่าไกรครรชิตเกิดก่อนอนันต์ถึง 8 ปีครับ หนังไทยรายได้งามเรื่องชุมแพ ปี 2519 ทั้งอนันต์สัมมาทรัพย์ กฤษณะอำนวยพร และไกรครรชิต ก็ถูกสมบัติเมธานีพระเอกของเรื่องเล่นสะอ่วม ตั้งแต่เพลงไตเติ้ลหนังที่ร้องโดยสันติลุนเพยังไม่จบดีด้วยซ้ำ มีอีกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของไกรครรชิตที่หลายใครยังไม่รู้ นั่นก็คือเขาเป็นศิษย์เก่าของอุเทนถวายครับ หรือชื่อในปัจจุบันก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตอุเทนถวาย ซึ่งเดิมรู้จักกันในนามของโรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย มีคติพจน์ว่า ถ้าเรารักสมัครจิตก็ต้องคิดสมัครมือ ถิ่นน้ำเงินคือที่รวมรักสมัครคงนั่นเองครับ พูดถึงศิษย์เก่าอุเทนถวาย ในวงการบันเทิงบ้านเรา ก็มีดารานักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียง เป็นศิษย์เก่าเลือดน้ำเงินหลายคนด้วยกัน ขอยกตัวอย่างพอเป็นเศษเนื้อข้างเคียงดังนี้ครับ คนแรกที่นึกได้ตอนนี้ก็คือพระเอกตลอดกาล นักแสดงที่รับบทพระเอกมากที่สุดในโลกถึง 617 เรื่อง สมบัติเมธานี ที่พอจบจากโรงเรียนเทพศิรินทร์และออกมาหางานทำอยู่พักหนึ่ง อาแอดสมบัติของเราก็ได้เข้าเรียนต่อระดับอนุปริญญา ที่โรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย ท่านต่อมาเป็นนักแสดงอาวุโสผู้ล่วงลับ เป็นคุณพ่อของพระเอกหนุ่มหน้าเด็กสอนรามเทพพิทักษ์ คือคุณชุมพรเทพพิทักษ์ครับ หลังจากจบโรงเรียนวัดขันเงิน และโรงเรียนศรียาภัยที่จังหวัดชุมพรแล้ว ก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อเรียนต่อที่อุเทนถวาย ส่วนท่านต่อมาพอเอ่ยชื่อต้องรู้จักกันทุกคนครับ เป็นนักร้องเพลงเพื่อชีวิตผู้ยิ่งใหญ่ ลูกชายนักหนังสือพิมพ์ ยืนยงโอภากุล หรือน้าแอดคาราบาว ซึ่งพอจบประถมจากโรงเรียนวัดสุวรรณภูมิ และชั้นมัธยมจากโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย ก็ได้เดินทางจากสุพรรณบุรีบ้านเกิดเข้ากรุงเทพมหานคร เพื่อเรียนต่อที่อุเทนถวายอย่างตั้งใจ ส่วนท่านต่อมาคือเลิศประสมทรัพย์ครับ ท่านเป็นสุดยอดนักร้องนักดนตรีวงสุนทราภรณ์เป็นราชาเพลงตะลุง เจ้าของบทเพลงอมตะสองเพลงที่เราคุ้นหูกันดีก็คือ เพลงรำวงสาวบ้านแต้ และรำวงหนุ่มบ้านแต้อันลือลั่น หลังจบจากโรงเรียนบำรุงวิทยา ก็ได้เดินทางไปเรียนต่อที่โรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย รุ่นเดียวกันกับเล็กอ่ำเที่ยงตรง และคำรณสัมบุญนานนท์ครับ ราชาเพลงลูกทุ่งอย่างสุรพลสมบัติเจริญ ก็เป็นศิษย์เก่าอุเทนถวาย และรุ่นหลังๆอย่างมอสปฏิภาณปฐวีการ ก็ล้วนเป็นศิษย์เก่าเลือดน้ำเงิน อุเทนถวายเช่นกันครับ ส่วนไกรครรชิต หรือชื่อจริงว่าไกรลาศอินทรครรชิตนั้น ถือได้ว่าเขาได้ดิบได้ดีเพราะความเป็นอุเทนถวายนี่เอง ไกรลาศเป็นลูกคนที่3ในจำนวนพี่น้อง4คน ชาย3หญิง1เกิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2479 เกิดก่อนสมบัติเมธานี 1 ปี เกิดหลังมิตรชัยบัญชา 2 ปี เป็นชาวเมืองหลวงกรุงเทพมหานครโดยกำเนิด บ้านเกิดอยู่แถวเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย พอเรียนจบจากโรงเรียนเพตารัตน์บำรุงแล้ว คุณพ่อครรชิตกับคุณแม่เฉลิมศรีอินทรครรชิต ก็ได้ส่งลูกคนที่3ของครอบครัว ไปเรียนต่อที่โรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย ราวปี 2497 ถึง 2498 พอเรียนจบจากอุเทนถวาย วิชาความรู้ต่างๆที่ได้ร่ำเรียนมา ก็ได้นำพาชีวิตของไกรลาศอินทรครรชิต ไปเป็นนายช่างสำรอง ที่กรมยุทธโยธาทหารบก ที่นี่ถือได้ว่าการงานดี เพื่อนฝูงมากมายเจ้านายรักใคร่เอ็นดู แต่อนาคตของหนุ่มไกรลาศมิได้หยุดแต่เพียงเท่านั้น รอยเท้ายังไม่หมด อนาคตยังยาวไกล เขาทำงานเป็นนายช่างสำรองอยู่ได้ถึง2 ปี ก็ลาออกไปเป็นทหารรับใช้ชาติ สังกัดกองพลที่1อย่างเต็มเกียรติลูกผู้ชายชาติทหาร ด้วยความที่เป็นหนุ่มอารมณ์ดี ตัวสูงสง่า และชอบท้าทายเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ระหว่างที่เป็นทหารอยู่นั้น ไกรลาศจึงได้ไปเรียนชกมวย ฝึกฝนจนได้เป็นนักมวยสมัครเล่นสมใจ ในนามของทวีศักดิ์นาคพยัคฆ์แต่เด็กช่างอย่างเขาถนัดวางแผนออกแบบและคำนวณตัวเลขมากกว่าการใช้กำลัง พอชกมวยไปได้ไม่นาน เห็นว่าตัวเองคงเอาดีทางมวยไม่ได้ จึงตัดสินใจแขวนนวม เลิกจากเป็นนักมวยไปในที่สุด พอไกรลาศออกจากทหารและแขวนนวมแล้ว ก็ได้กลับไปใช้วิชาช่างที่ได้ร่ำเรียนมาจากอุเทนถวาย บริหารจัดการความรู้จนกลายเป็นอาชีพอีกครั้ง คราวนี้เขาได้จับมือกับเพื่อนๆ ลงทุนรับเหมาก่อสร้างไว้ลายศิษย์เก่าเลือดน้ำเงิน ขณะนั้นคือราวปี 2505 ถึง 2506 ไกรลาศอายุเลยวัยเบญจเพสมาได้ไม่นาน อย่าลืมว่าเขาเคยเป็นนักมวย เป็นทหารมาก่อน รูปร่างย่อมได้สัดส่วนแข็งแรงสมวัย บวกกับหน้าตาเกลี้ยงเกลาเหลาหล่อ กอบกับเป็นคนยิ้มง่ายอัธยาศัยดี มีอารมณ์ขัน ไปไหนมาไหน จึงมีความโดดเด่นเป็นประกายฉายแววกว่าใครในกลุ่มเพื่อน อย่างไม่ตั้งใจ กระทั่งวันหนึ่ง ชีวิตหนุ่มรับเหมาก่อสร้างอย่างไกรลาศอินทรคันชิตก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อเขาได้พบและรู้จักกับพระเอกเก่า อย่างปิ่นนเรศศรีนาคารเข้า ราวกับโชคชะตากำหนดไว้แล้ว พบเจอกันครั้งแรก ปิ่นนเรศก็รู้สึกประทับใจในรูปร่างหน้าตาของไกรลาศหลังสนทนาพูดคุยกันเป็นที่ถูกอกพอใจแล้ว จึงได้เอ่ยปากชวนเขาไปเที่ยวที่กองถ่ายด้วย ไกรลาศเป็นคนรักสนุกอยู่แล้ว มีนิสัยชอบท้าทายเรียนรู้อะไรใหม่ๆ จึงตอบตกลงอย่างไม่ลังเลใจ หลังจากฝากงานรับเหมาไว้กับเพื่อนๆ เป็นที่เรียบร้อยไม่มีอะไรน่าห่วงแล้ว ตอนนั้นราวปลายปี 2506 ไกรลาศตามปิ่นนเรศไปดูเขาถ่ายทำหนังเรื่องก้าวมังกร ของค่ายดวงฤดีโปรดักชั่น ที่วรุณฉัตรกุลณอยุธยา เป็นผู้กำกับ สมบัติเมธานีแสดงนำและปิ่นนเรศร่วมแสดงด้วย ปิ่นนเรศได้แนะนำไกรลาศให้รู้จักกับชานียอดชัย ดาวร้ายหนังไทย เจ้าของฉายาแจ็คพาแลนซ์เมืองไทย ทั้งปิ่นนเรศและชานี จึงได้พาไกรลาศเข้าไปพบกับวรุณ ผู้เป็นทั้งผู้สร้างและผู้กำกับหนังชื่อดัง พอวรุณเห็นไกรลาศเข้า ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้สิงจิต ได้จับหนุ่มช่างหน้ามนคนนี้ ให้เข้าฉากเล่นหนังทันทีวันนั้นเลย แม้จะได้รับบทเพียงตัวประกอบเล็กๆ ไม่มีบทพูดอะไร แต่ก็ทำให้ไกรลาศตื่นเต้นดีใจเป็นหนักหนา และวันนั้นเอง วรุณฉัตรกุลณอยุธยา ได้ตั้งชื่อในการแสดงให้ไกรลาศว่า ไกรคันชิต จากวันนั้น วรุณแห่งค่ายฉัตรชัยภาพยนตร์ ได้รับไกรคันชิตเข้ามาเป็นเด็กในสังกัด โอ้หนอชีวิต แต่ก่อนเขาเป็นถึงนายช่างผู้รับเหมาก่อสร้าง ที่คอยสั่งงานลูกน้องอย่างแข็งขัน แต่ตอนนี้ขณะนี้ที่กองถ่ายหนังค่ายฉัตรชัยภาพยนตร์ ไกรคันชิตคือเด็กใหม่ เขากลายเป็นเด็กกองถ่ายที่ต้องช่วยงานทำงานกองถ่ายสารพัดตั้งแต่ยกของเสิร์ฟน้ำยกรีเฟล็กซ์หรืองานทั่วไปตามแต่ใครจะเรียกใช้ มันคือความท้าทายของชีวิต มันคือบททดสอบ เขาบอกกับตัวเองเช่นนั้น ขณะทำงานเป็นเด็กผู้ช่วยในกองถ่าย ไกรคันชิตก็มีโอกาสได้เข้าฉากกับเขาบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นตัวประกอบไกลๆ ไม่มีบทบาทอะไรนัก เมื่อตัดสินใจเดินทางสายนี้แล้ว ก็ต้องเดินให้สุดทางไปให้ถึงจุดหมาย เขาดึงเอานิสัยรักความท้าทายของตัวเองเดินหน้าต่อ ด้วยการเฝ้าศึกษาเรียนรู้ และฝึกซ้อมการแสดงคนเดียวอย่างเงียบๆ แบบครูพักลักจำ และบางครั้งมีดารานักแสดงใจดีบางคน ก็ช่วยสอนช่วยแนะนำการแสดงให้เขา ขณะพักกองถ่าย แถมยังมีผู้ใจดีบางคน ช่วยสอนการเต้นรำให้เขาด้วย เขาซุ่มฝึกอยู่อย่างนี้ นานเป็นสัปดาห์เป็นเดือนและหลายเดือน การฝึกฝนฝึกซ้อม และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แบบมีเป้าหมายชัดเจนเอาจริงเอาจัง เหล่านี้ล้วนเป็นคุณสมบัติที่ดีของผู้ประสบความสำเร็จ ในที่สุดเมื่อเห็นว่าไกรคันชิตมีความพร้อมมากขึ้น ทั้งการฝึกซ้อมและชั่วโมงบินในการทำงาน วรุณฉัตรกุลณอยุธยา แห่งฉัตรชัยภาพยนตร์ จึงได้ให้โอกาสเขาแสดงหนัง โดยให้ได้รับบทที่เข้มข้นมากขึ้น ซึ่งส่วนมากจะรับบทเป็นตัวร้าย กระทั่งได้รับบทเด่นๆขึ้นเรื่อยๆ จากปี 2506 ที่ก้าวเข้ามาในวงการบันเทิง ปี 2507 ไกรครรชิตเริ่มมีผลงานแสดงหนังอย่างเต็มตัวเรื่องแรก คือเรื่องเทพบุตร 12 คม ที่มีสโลแกนหนังว่า ทุกชีวิตใต้แผ่นฟ้า กลางคืนของสังคมกรุงเทพ ต่างอยู่กันอย่างเย้ยฟ้าทามนุษย์ เพราะเป็นเทพบุตร 12 คม สมบัติเมธานีกับเพชรราชวราชแสดงนำ จากนั้นไกรครรชิตก็มีผลงานต่อเนื่อง รวมแล้วมากกว่า100เรื่อง ในระยะเวลากว่า 30 ปีในวงการ เช่นเรื่องศึกเสือไทย คมศรีหราช ตัวต่อตัว เทพบุตรสลาตัน เจ็ดสิงห์คืนถิ่น อินทรีทอง คมแฝก ชุมแพ กายทิพย์ ถามฤตยู เป็นต้น นักแสดงที่มีชื่อเสียงทั้งหลาย ส่วนมากมักมีฉากจำฉากประทับใจคนดูเสมอครับ อย่างสรพงษ์ชาตรี มีฉากจำอยู่หลายเรื่อง เช่นฉากจุดเทียนระเบิดน้ำในหนังเรื่องไกรทอง ปี 2523 ซึ่งเป็นฝีมือเทคนิคภาพของสมโพธิแสงเดือนฉาย หรืออย่างป๋าสออาสนจินดา ฉากจำก็มีหลายเรื่องด้วยกันครับ อย่างฉากที่ป๋าสออุ้มผ้าไตรเดินลงน้ำในเรื่องแผลเก่าปี 2520 ก็เป็นฉากจำที่สะเทือนใจอีกฉากหนึ่งครับ ไกรครรชิตก็มีฉากจำที่แฟนๆประทับใจ และยังจดจำกันได้ก็คือ ฉากที่เขาเล่นบทเลิฟซีนกับเซ็กซี่สตาร์ชื่อดังในยุคนั้น แก่นใจมีนักกนิษฐ์ในหนังเรื่องเลือดทรนง ปี 2509 อย่างที่กล่าวมาแล้วครับว่า เรื่องไหนมีไกรครรชิต เรื่องนั้นจะต้องมีอนันต์สัมมาทรัพย์ เรื่องไหนมีอนันต์สัมมาทรัพย์ ก็มักไม่พลาดที่จะมีไกรครรชิตด้วยเสมอ เหมือนคู่ของสมศักดิ์ชัยสงคราม กับพิภพผู้พินโยอย่างไงอย่างนั้น ถึงในจอ ดาวร้ายคางแหลมหนวดเข้มอย่างเขา จะดูดุร้ายเหี้ยมเกรียม แต่ในชีวิตจริงนั้นไกรครรชิตได้ชื่อว่าเป็นดารานิสัยดีมากคนหนึ่งครับ มีไมตรีต่อเพื่อนฝูงและคนทั่วไป จึงเป็นที่รักของคนทั้งในและนอกวงการ ความเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และมีอารมณ์ขันนี่เอง ที่ทำให้กลายเป็นจุดเด่นจุดขายของดาวร้ายอย่างเขาไปโดยปริยาย ไกรครรชิต พบรักครั้งแรก รับราชการอยู่กรมยุทธโยธาทหารบก กับนักร้องดังแห่งวงสุนทราภรณ์นั่นก็คือ อ้อยอัชรา เจ้าของเพลงดัง สวัสดีบางกอก ที่ร้องขึ้นต้นว่า อย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้ พี่เคยไปมาแล้วน้องแก้วเอ๋ย นั่นเอง ไกรครรชิต หรือไกรลาดอินทรครรชิต ครองรักกับอ้อยอัชรา มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ต่อมาในปี 2510 ด้วยเหตุผลที่ว่าทัศนะไม่ตรงกัน ทั้งสองจึงได้เลิกร้างกันไป ต่อมาไกรครรชิตได้พบรักครั้งใหม่กับใหญ่พจนีกุยกานนท์เมื่อครั้งที่ทั้งสองไปอบรมลูกเสือสำรองที่ธนบุรี เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2514 โดยสาวเจ้าคนนี้เป็นลูกสาวของพันเอกพิเศษ กาดกับคุณกฐิน กุยกานนท์ด้วยความที่ไกรเป็นคนคุยสนุก มีอารมณ์ขัน หัวเราะอารมณ์ดีตลอดเวลา แถมยังเอาใจเก่ง พูดจาไพเราะเสนาะหู เขาจึงสามารถพิชิตใจลูกสาวผู้พันได้สำเร็จ ไกรครรชิต สมรสกับใหญ่พจนีกุยกานนท์เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2515 มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกัน2คน เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง และลูกชายคนโตนี้ ต่อมาได้กลายเป็นนักแสดงฝีมือดีอีกคนของวงการครับ นั่นก็คือ ต้นพิเศษอินทรครรชิต ต้นพิเศษมีผลงานแสดงหนังตั้งแต่ปี 2543 เรื่องบางกอกแดนจุรัส เพชฌฆาตเงียบอันตราย ต่อด้วยเรื่องเจ็ดประจันบานภาคหนึ่งและภาคสองรับบทเป็นดันมหิทา เรื่องมหาอุด รับบทเป็นสารวัตรมณฑล เรื่องทวิภพ เรื่องเจ้าสาวผัดไทย รับบทอาจารย์สุรชาติ ต้นพิเศษอยู่วงการได้ 6 ปี ก็ออกมาดูแลกิจการของครอบครัว สานฝันให้กับผู้เป็นพ่อ โดยคุณยายของเขา หรือแม่ยายของไกรครรชิต คือคุณกฐินกุยนานนท์นั้น ท่านมีกิจการเป็นเจ้าของบริษัทผลิตยาสีฟัน และผลิตภัณฑ์วิเศษนิยมคำว่าวิเศษนิยมนี่เองทำให้เพื่อนๆชอบล้อไกรครรชิตด้วยความรักว่า ลูกเขยวิเศษนิยม ส่วนไกรครรชิตนั้นก็ได้ก่อตั้งบริษัทโฆษณาขึ้นมา ชื่อบริษัท PI Advertising โดยตัว P มาจากชื่อของภรรยาของเขา พจนี ส่วนตัว I นั้นมาจากอินทรครรชิตในภาษาอังกฤษ บริษัทนี้เขามีความฝันก่อตั้งขึ้นมาเพื่อรับงานโฆษณาทั่วไป แต่หลักๆ คือรับงานโฆษณาผลิตภัณฑ์วิเศษนิยมของแม่ยายโดยเฉพาะ เรียกว่าเป็นกิจการในครัวเรือนก็ว่าได้ ไกรครรชิตจึงถือเป็นดาราที่มีชีวิตมั่นคงสุขสบาย ครอบครัวอบอุ่นชีวิตดีงาม ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองและครอบครัว และแล้วกฎธรรมชาติก็ทำงานของมันอย่างซื่อสัตย์ไกรครรชิตจากไปด้วยโรคชรา เสียชีวิตเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2559 ในวัย 79 ปี ศิษย์เก่าอุเทนถวาย ผู้ไว้ลายทั้งฝีมือช่างและฝีมือการแสดง ทิ้งไว้เพียงผลงาน และกิจการให้ลูกชายและครอบครัวดูแล ไกรครรชิต ชื่อนี้คือตำนาน ขอกราบคารวะตาลัยครับ